เกมของผู้ชนะนะคะเพชรหนึ่งค่ะ
เอาละครับอ้าวเพชรหนึ่ง
สวัสดีค่ะน้องชาย
วันนี้เป็นไงบ้างน้องเรา
วันนี้ที่ใจครับถือว่าเสียดายน้อง
อ่า
แพ้
อ่า
ผมกรรมการจัดไม่ดีไม่รู้ทำไมครับ
อ๋อ
ผมว่าไงน้องต้องชนะน้องคนเดียวทีเนี้ย
เออเออ
ใช่ของเราเป็นพลังใช่ไหมน้อง
วันนี้
ทำ
วันนี้ที่
ทุกครั้งอีกอะดีกว่าทุกคน
วันนี้ที่ชกขึ้นชกเนี่ยก็คือชกเพื่อนน้องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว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 เพชรหนึ่งวันนี้เกมการชกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มวยบัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสนุกแน่นอนมันมากครับ
ฮะ โอ้
ผมขอบคุณพี่เปาใช่ไหมด้วยใจดีมาก
เออ
ครับครับนะครับนะครับใช่ยกสองมันได้นับใจด้วยครับ
อืม
โดนใช่ใช่โดนโดนยกแรกโดนบวมแล้วก็โดนจุก
จังหวะ จังหวะที่เราถอยเนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นทำไมเราถึงถอยปกติเราเดินตลอด
ได้นับแล้วใช่ไหมแล้วก็มันถ้ามันเดินบีบทุกครั้งมันจะหายใจหมด
อ่า อ๋อ
ครับแล้วก็ถอยนิดนึงหายใจหายใจประมาณนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็มวยบูอีก
เออ เออไอช่วงปลายยกสองนี่เรายืนอยู่เฉยๆนะ
ใช่ครับ
ให้คู่สู้ชกอ่าจังหวะที่ก่อนที่จะหมดยกอะนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่มัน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 ช็อตไปเหรือหรือไงยังไงน้องอะ
ชอบชอบดี
ฮะมันช็อตใช่ไหมมัน
ใช่ครับ
อ๋อมันช็อตไป
ใช่ครับ
จังหวะที่เราจังหวะ จังหวะที่ที่เราน็อกอะตอนนั้นนี่เราลุยเข้าไปอ่ะ
ใช่ครับเรารู้แล้วถ้าอยากชนะต้องเอามันเอาให้เราตั้งเดียว
เราคิดว่า เราคิดว่ากรรมการจะจับไหมหรืออะไรยังไงอ่ะ
ผมไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดคือเราชกไปของเราไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
คือน็อกได้ก็น็อก
ครับ
โอ้วันนี้พอใจเกมมาชกของเราขนาดไหนครับ
ใช่ครับใช่
พอใจมากไหม
ครับ
โอ้เอาละครับ เอาเราอยากจะฝากอะไรกับแฟนมวยชาวไทยแล้วก็ FC เราอะครับ
ทุกคนมากำลังใจให้เป็นจังครับเพราะว่าผมจะได้ผมด้วยเชียร์มันใครมันแชร์ผมก็
เออ
ขอให้ทุกคนมากำลังใจให้ผมด้วยครับ
เออ
ผมขอบคุณในทุกคนที่มาเชียร์ผมวันนี้ตอนนี้ครับ แล้วก็ดูทีวีด้วยครับขอบคุณมากครับ
เออ เอาล่ะครับ วันนี้น้องเพชร
ยินดีด้วยนะคะน้องชายค่ะประมาณนี้นะคะ
สำเร็จแล้วพเยอะนะเดี๋ยวน้องพเยอะ
หลังเกมของเพชรหนึ่งค่ะ
แตกนะ